สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับผม โคตรไร้สาระเลย วันนี้เราอยู่กับ Ford Everest คันที่ผมพูดถึงบ่อยๆ สีดำนะครับ เห็นไหมล้อแม็กหนึ่งชุด บวกโป่งเย็บแค่นั้นไม่พอมุกรู้ว่ามีอะไรอีก หลังคาแก้วด้านบน แล้วทุกอย่างใช้งานได้ปกติ คันนี้แม่งโคตรเนี้ยบในราคาที่ถูกชิบหายเลย เดี๋ยวเราไปดูสภาพกันดีกว่า ไฟหน้านะมุกนะใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในแบบไม่ได้ขัดเลยนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ใสกิ้งแบบไม่ได้ขัดเลย ตรงปีตรงรุ่น อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ตามนั้นเลย บวกกระจังหน้านะครับ อันนี้เป็นของแต่งลายม้านะฮะ เงาวิ้งนะครับ โลโก้ Ford Everest อยู่ครบ ไฟหน้าอีกด้านหนึ่งใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านใน แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะ แล้วสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยเบิ่งตาดูหน่อย เห็นปะไม่มีตำหนิไม่มีคราบขี้ดินหรือดินแดงติดเลยเว้ย โอเคมาดูข้างๆต่อ โป่งเย็บอยู่ครบหมดนะครับ ล้อแม็กได้ขอบเท่าไหร่รู้ไหม ได้ขอบ ยี่สิบ แล้วช่วงล่างกับล้อแม็กถูกเซ็ตให้เข้ากันแล้ว คุณไม่เชื่อคุณมาลองขับได้นะครับ แล้วก็เครื่องเกียร์เป๊ะหมดนะฮะ เรามาดูกันต่อ รถทรงสวยท้ายไม่มีห้อยไม่พอท้ายเสมอกันเลยนะครับ ดูดีมาก ซึ่งถ้าใครบอกว่าอยากจะเอาไปใช้งานออกต่างจังหวัดนะครับ เดินทางกลับบ้านบ่อยๆ คันนี้เหมาะมาก หรือถ้าใครเก่งระดับหนึ่งแล้ว คุณอยากจะขับเข้าเมืองแล้วแต่คุณเลยนะครับ มาดูกันต่อ อันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ ใครๆก็รู้กันอยู่ หก สปีด เครื่อง สองจุดสอง ดีเซล แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือสีดำล้อแม็กโป่งเย็บ แล้วก็หลังคาซันรูฟ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูดูรอบคันก่อน รถไม่มีชนหนัก กุญแจอย่างหรูเลยเห็นปะเนี่ยกุญแจอย่างหรูเลย ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายเลยนะมุกนะ โอเคนะ โลโก้ Ford ยังอยู่ โครเมียมเอเวอเรสต์ยังอยู่ไทเทเนียมนะครับ ยังอยู่ครบหมดเลย แล้วก็ไฟทับทิมด้านล่างบวกกับชุดสีเทาๆเนี่ย ไม่มีตำหนิเลย ไม่มีแตกลายงา โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเปิดด้วยรีโมท ง่ายๆ สบายใช้งานได้สบายมากนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวนะจำนวนสมาชิกครอบครัวเยอะนะ คันนี้เป็นเบาะสามแถว แต่ถ้าสำหรับใครรู้สึกว่าพี่ครับแถวที่สามแม่งไร้สาระบูชิดสำหรับผมมากไม่จำเป็นเลย ปิดเก็บไปซะ
สามารถปิดได้จากตรงนี้เลย
ใช่ถูกต้องปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ แล้วอันนี้ไม่ได้แถมมาจากศูนย์ไม่ได้ซื้อมาจากทุกอย่างยี่สิบ ไม่ได้ได้มาฟรีๆลูกค้าเก่ารักรถมากแต่เศรษฐกิจทำให้เขาจำเป็นต้องขายอันนี้เขาติดมาเองหมดเลยแล้วมุกดูดิ พวกเนี้ยเห็นปะ ไม่ใช่ไม่มีริ้วรอยไม่พอใหม่กิฟมุก เนี่ย สะอาดมาก
แล้วกลิ่นรถใหม่มาก
ใหม่มากสะอาดมากหอมมาก เป๊ะมากเลยเห็นปะไม่มีรอยขนแมวสักจุดเดียว ครบจบในที่เดียวกันคุณจะปิดจากตรงนี้ก็ได้หรือจะจากรีโมทก็ยังได้นะครับ กล้องหลังก็มีให้ถอยจอดสบายๆเลยนะ เราไปดูอีกข้างหนึ่งกัน สำหรับข้างนี้นะครับ สภาพใหม่กิฟเหมือนกันนะครับโป่งอะไรต่างๆที่ใส่มาใหม่ ไม่มีเลยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ด้านบนเป็นแหลกหลังคาบวกกับ หลังคาแก้วนะครับที่สามารถเปิดชมดาวได้ ดูภายในซะ แผงประตูโคตรเอี่ยมเลยมุกดูดิ ลำโพงไม่มีทะลุไม่มีแตกหักสีไม่ได้มีการ ผิดรูปผิดโทนเลยหนังไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวแล้วดูตรงนี้ สะอาดไม่มีขาดนะครับ แล้วก็จะให้พวกคุณดูด้านในอีกนะ โทษนะ เบาะแถวที่สามนะครับ ไม่มีขาดไม่พอไม่มีคนนั่งด้วยมุกไม่ใช่ไม่มีใครอยากนั่งแต่สมาชิกครอบครัวเขาพอเขาพอดีไงที่จะนั่งตรงนี้นะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองมีลูกพี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าพี่ตอนเด็กพี่จะเป็นคนชอบนั่งแถวที่สามอะนะเพราะมันรู้สึกเป็นความส่วนตัวแม่ง private ดีอะไรอย่างนี้แล้วก็แอร์พูดถึงแอร์มีให้ถึงด้านหลังเลย โอเคครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นี่ รอยขีดข่วนไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีทะลุนะ เป๊ะเลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ปีกไม่มีล้มมาดูข้างนี้กันก่อน เห็นไหม คอนโซลหน้าเนี่ยหนังตรงนี้ไม่มีขาด ไม่มีตลอกไม่มีสกปรกแล้วก็ดูดีนะมุกนะ luxury มากๆ เดี๋ยวจะเปิดหลังคาให้ดู เห็นไหม ได้ถึงข้างหลังเลยนะครับ เห็นไหม ได้อารมณ์มากนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้สบายแอร์เย็นไปด้วย ก็ปรับแค่นี้ แต่ว่า หลายคนน่าจะรู้เพราะว่าพี่เคยนั่ง Evoque Land Rover Evoque ของลุงมาถ้าเปิดอย่างเงี้ยไว้อะ ร้อนมาก เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดคุณไปเขาใหญ่ไปที่ที่มุกชอบอะป่าลึก อะไรอย่างเงี้ยเย็นสบายเลยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยมุกอืม แล้วก็ นี่ กล้องถอยหลังใช้งานได้หมดนะครับ โอเคนะแล้วก็เดี๋ยวโซนพวกนี้นะครับคุณจะเห็นว่าสภาพสะอาดนะครับ ใช้งานได้ปกติ กระจกเห็นไหมพลาสติกต่างๆกระจกปุ๊บ ไฟติดปกติหมดเลยใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็คันนี้ไมล์ประมาณแสนเก้าเท่านั้น สำหรับใครที่เคยอยากได้โฉมนี้โฉมนี้ขายดีมากนะมุก เป็นเอเวอเรสต์ที่ทำให้เอเวอเรสต์กลับมาขายดีมากคือเป็นเป็นปีเป็นปีของ Ford จริงๆนะครับในช่วงหลายๆหลายๆสิบปีที่ผ่านมา Ford Ranger ที่โฉมที่พี่ใช้อะครับประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็ทำให้ Ford กลับมาขายดี เอเวอเรสต์พอเปิดตัวโฉมนี้ก็ทำให้ เอเวอเรสต์ขายดีจนไปถึงตัวใหม่ๆซึ่งแบบพี่รู้สึกว่าตัวนี้แม่งแต่งสวยกว่าตัวใหม่อีกนะมุกนะ แล้วก็ใครที่เคยอยากได้ตอนที่เขาราคาหลักล้านเนี่ย พอมาถึงยุคนี้ ราคาเหลือเท่าไหร่เอง ห้าแสนกว่าบาท ห้าแสนต้นๆเนี่ยนะครับ อย่างของผมเนี่ย ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ย ใครอยากได้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีรถอยู่ไม่กล้าเอาไปแลกอาจจะเป็นรถกระบะสี่ประตูไททันหรือว่ารถเก๋งอะไรสักอย่าง คุณอย่าไปเชื่อเสียงในหัวคุณเอามาให้พี่พันธ์เอามาให้ผมดูก่อนนะครับแล้วก็ เรามาคุยกันว่าคุณต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่หรือคุณอาจจะเอามาสองคันกินตัวไปเลยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับหรือถ้าใครบอกว่าพี่ครับผมมาขอซื้อสดเลยก็มาดีครับ คุณลองนับอายุไขของคุณดูนะว่าเราเหลืออายุกันกี่ปีเองกับการที่จะได้ใช้ชีวิตในโลกนี้นะครับอย่างมีความสุขบางคนบอกว่าวิทยาศาสตร์กำลังบอกว่า เราจะยืดอายุไปได้แล้วคุณจะอยู่ถึงเหรอหรือว่าเราจะมีตังจ่ายซื้อเทคโนโลยีแบบนั้นมาใช้จริงๆได้เหรอครับมันจะทันกับชีวิตเราเหรอครับก็ อยากให้ทุกคนอย่ามัวแต่หาเงินอย่างเดียวใช้ชีวิตบ้างอยากได้คันนี้ก็มาเอาคันนี้แม่งพร้อมแม็ก เอ่อโป่ง แล้วก็ซันรูฟหลังคาแก้วทุกอย่างพร้อมหมดเลยรถพร้อมใช้งานมากๆนะครับไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรอไปก่อนรอไปก่อนถ้าพร้อมมาเอาเลยนะครับต่อให้คุณได้ขับแค่เสาร์อาทิตย์ก็ยังดี นะฮะโอเคนะแล้วก็ สำหรับใครที่อยากเปิดท้ายจากภายในห้องโดยสารกดตรงนี้ได้เลย นะครับ ถือว่าเป็นรถที่เพียบพร้อมมากนะ โอเค
รู้สึกว่าระบบต่างๆมันสะดวกไปหมดเลยอะ
สะดวกมากมุก แม้กระทั่งสิ่งที่มุกชอบกับเด็กหลายคนชอบก็คือบลูทูธอ่ะ อันนี้นะครับบางคนอาจจะคิดว่าไม่มีมี กล้องหลังมี ทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ อ่ะก็เกียร์ออโต้ใครๆก็ขับได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูเบาะกับแผงประตูแล้วก็จะดูข้างหลังแล้วก็จะไปดูห้องเครื่องจะได้ตัดจบกัน เบาะนะไม่มีล้มปีกเปิกไม่มีขาด ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะ ต่อให้เป็นเอเวอเรสต์ตัวเก่าคุณก็เอามาแลกกับผมได้นะครับไม่มีปัญหาเห็นไหมมุกดูแผงประตู ไม่มีรอยขีดข่วนแม้กระทั่งเชิงบันไดเนี่ยที่มีรอย บ่อยมากในรถหลายๆรุ่นคันนี้ไม่มีถูกรักษามาอย่างดีแล้วก็นี่ ปรับเองได้เลยนะครับ หมายถึงว่าเรามีที่ควบคุมให้ ปรับเองได้เลย แผงประตู เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับห้องเครื่องนะครับ ฝาดำเมี่ยมไม่ได้ลงน้ำยาไม่เชื่อมาลูบดูเอา แต่ถ้าใครบอกว่าวันปล่อยรถช่วยลงให้ได้ไหมครับ ยินดีมากๆเลยนะ แล้วก็นี่ คมกริบเลยน็อตไม่มีขยับสักนิดเดียว เดิมมาก อันนี้ก็คือของเดิมๆนะมุก สติกเกอร์พวกนี้เดิมเดิมแม้กระทั่งพลาสติกพวกนี้ หลายคันที่หายไปแล้วพี่ซื้อมาใส่เอง แต่อันนี้มาอย่างนี้จากจากเขาเลยนะ อันนี้ก็เหมือนกันเดิม เดิม เดิมไม่เชื่อมาลูบเอาเลย มันต้องเนื้อด้านๆแบบนี้ พี่เคยบอกมุกยังว่า ถ้าเกิดสีจับไปแล้วเงาๆแสดงว่าเก็บสีมา แต่อันนี้ด้านเลยมุก แม้กระทั่งอันนี้ก็ยังเดิม แม้กระทั่งสิ่งที่พี่ไม่เคยสนใจมาก่อน ก็ยังของเดิม นะ คันนี้มีประโยชน์สุดๆเลยนะ แต่ถ้าใครบอกว่าผมได้ขับเดือนละครั้ง หรืออาจจะแบบว่าปีหนึ่งครั้งสองครั้ง ผมไม่แนะนำให้ซื้อรถ แนะนำให้เก็บเงินไปซื้อหุ้น ซื้อสินทรัพย์อย่างอื่นที่มีประโยชน์หรือว่า มีกำไรในอนาคตดีกว่า แต่ถ้าใครได้ใช้คุ้มจริง ๆ มีสมาชิกครอบครัวเยอะ มีอาชีพเพิ่มก็คืออาจจะเอาไปทำอาชีพเสริมขนของหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือไปส่งลูกเมียภรรยาตอนเช้ากลับตอนเย็นก็กลับด้วยกัน เอาไปซะ แม่งโคตรมีประโยชน์สำหรับพวกคุณเลยว่ะนะครับ ก็มาสรุปสุดท้ายกันนะครับสำหรับคันนี้ Ford Everest ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สนใจเนี่ยจะโทรมาสำหรับคันนี้หรือแอดมาก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า แอดมาเลยที่ S I D D สาม สี่ อย่าลืมเติม S I หรือ A วงกลมด้านหน้าด้วยนะครับ มาลองขับได้ ผมไม่ว่าเลยที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม พี ที เว้ย วันนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ